เรากำลังปรับปรุงระบบ ภาษาออกแบบก็เรียกว่าสร้างแพทเทิร์นให้ดูดี ให้เป็นที่นิยม เห็นไหมคนออกแบบอะ ถ้าแพทเทิร์นดีนี่ มันจะมีชื่อเสียงเนาะ เงินก็จะตามมา แต่นี่เราสร้างรูปแบบให้มันดูดี โยมเข้ามาแล้วมันจะเห็น ว่า เบื้องต้นน่ะ เราต้องเริ่มต้นยังไง เอาไปใช้ได้ง่าย นี่คือประโยชน์ของเรา ตอนนี้เราแนะนำในทางรูปธรรมให้เห็น ให้เข้าสู่ นามธรรมไม่ได้ นั้นรูปธรรมมันจะต้องดูดีเนาะ ดูแล้วให้ ภาษา สมัยใหม่ก็ไปให้มันเตะตาไหนแพทเทิร์นดีมันก็เตะตาคนอื่นก็เนาะความสนใจมันเกิดอ่ะพอมันเตะตาแล้วนี่ความสนใจมันเกิด ธุรกิจมันจะได้เงินเนาะแต่ อย่างที่นี่ของเราพอมันเตะตาแล้วเนี่ยโยมจะเห็นความสำคัญ จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เป้าหมายของเราเป็นอย่างนี้อาตมาบอกว่าเราไม่ได้ทำธุรกิจแต่โยมเอาไปใช้ได้เนาะ เนี่ยเหมือนกับที่ของเราเนี่ยเราต้องตั้งรูปธรรมให้เป็นนามธรรม ทีนี้รูปธรรมมันต้องแข็งแรงอ่ะตอนนี้เรา เราปรับปรุงทั้งระบบเนาะ ทั้งระบบยังไง ระบบคนที่เข้ามากับระบบคนที่อยู่ภายในด้วย นั้นตอนนี้ในเฟซเนี่ยยังไม่ได้เปิดเนาะ อามาบอกยังไม่ประกาศรับเนาะแต่เรากำลัง ปรับปรุงนี่ เราต้องการปรับ คนที่อยู่ภายในให้ทำงานให้เป็น นั้นโยมที่วักอินเข้ามาตอนนี้โยมยังเห็นว่าอ๋อที่นี่ก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะ โยมส่วนมากก็ยังถามอยู่แหละ บอกว่ายังเปิดรับไหม คนที่ขี้เกียจคุยเขาบอกยังไม่เปิดเขากำลังปรับปรุงระบบ แต่วักอินเข้ามานี่เขาเปิดแล้วเนาะ ทำตามรูปแบบให้ได้แต่ไม่ใช่เปิดทั้งหมดเนาะ โยมยัง ทำตามรูปแบบที่เขาวางเอาไว้ไม่ได้เขาก็ไม่รับหรอกเนาะ เห็นไหมมัน มันมีเปิดอยู่ว่าเปิดยังไง เปิดต้องตามแบบเราแล้ว เห็นไหม เรียกว่าทำรูปแบบให้มันดีนี่ นั้นโยมต้องนั่งตัวตรง นะพยายามทำอินทรีย์ให้แข็งแรง ตั้ง pattern หน่อยสิไอ้ไหมใช้ศัพท์ใหม่ๆหน่อย pattern เรียกว่า บุคลิกอะ ตั้งบุคลิกหน่อย เราออกไปข้างนอกเนี่ยเรา รูปมันเป็นเงินเป็นทองเนาะ รูปดีอ่ะ ลักษณะดีอ่ะ สร้างภาพดีอ่ะมันทำไมจะหาเงินไม่ได้ ขนาดเราไม่ได้ทำธุรกิจเรายังโยมยังมาเยอะแยะ นี่คือเราพยายามปรับ เรียกว่าปรับปรุงระบบ แต่ความหมายเนี่ยมันมันกว้างมากมายเลยเนาะ เพราะโยมต้องการแสวงหารูปแบบใหม่ๆและที่มันชัดเจน ไม่ต้องรู้อะไรเยอะแยะ เนี่ยมาที่นี่โยมไม่ต้องรู้อะไรเลย นะมาให้มาเข้าระบบหน่อย พอมาเนี่ยตอนนี้ก็ก็จะดูรูปแบบของการกราบของโยมแล้ว ให้กราบรูปแบบอย่างนี้ แล้วโยมกราบเป็นไหมทำได้ไหมทำไม่ได้ก็ยังไม่รับหรอกนะมาเบื้องแรกยังไม่ผ่านเลยอ่ะ แล้วโยมมานานๆโยมจะผ่านแล้วบอกอะไรก็ พระบอกอย่างนึงโยมทำอย่างนึงอ่ะมันจะได้หรือ นั่นต้องดูรูปแบบ เนี่ยการเข้ามาแล้วต้องตาต้องดู หูต้องฟัง ลองแค่ดูและจำรูปแบบไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยชีวิตมันจะเปลี่ยนทีเดียวเนาะ โดยเฉพาะเนี่ยอย่างเมื่อเช้าโยมอายุแปดสิบแล้วตัดลำไส้ไปสองฟุตละมั้ง ก็มาคุยเรื่อง สุขภาพสมุฏฐานของโรคสี่อย่าง โรคเกิดจากกรรม โรคเกิดจากจิต โรคเกิดจากอุตุคือการเปลี่ยนแปลงของอากาศ หนาวร้อนฝนอย่างเงี้ย เนี่ยเรียกว่าอุตุ แล้วก็โรคเกิดจากอาหาร โยมส่วนมาก ไม่ค่อยดูแลสุขภาพเนาะคนที่มันจะเกิดอาการอย่างเงี้ยมันจะเกิดอายุ พอเริ่ม มีอายุเข้าหน่อย เลขสามไปปลายเลขสี่ต้นต้นเลขสี่ไปปลายเลขห้าต้นต้น ท้องมันจะผูกเนาะตอนนี้มันผูกไปตอนที่สามสามสิบอะ โยมยังเฉยๆอยู่เลยเนาะ กี่วันถ่ายกูก็ไม่ว่าอะไรช่างหัวมึง แต่โยมท้องผูกนานๆก็อะพออายุมากแล้วมันอายุไม่ยืนหรอก มันผูกไปสิบปียี่สิบปีอ่ะโยมผูกตั้งแต่อายุสี่สิบอ่ะไม่ถึงหกสิบก็ตายแล้วเพราะอะไร มัน ห้าวันถ่ายทีสิบวันถ่ายทีบางทีเป็นฤทธิดวงเห็นไหมมาบอกเรื่องอาหารจำเป็นนะต้องใส่ใจมันเนาะ นโยมที่ท้องผูกอ่ะ เริ่มอาการของอายุมันจะสั้นลงสั้นลงแล้ว เปลี่ยนพฤติกรรมเนาะอาหารที่เรากินพยายามปรับปรุงเลยเนาะแรกๆก็ลองอดอาหารดูก่อนดีให้ท้องว่างก่อนดี คือบางคนก็ผอมอยู่แล้วแต่ต้องปรับปรุงเรื่องอาหารเนาะ ไอ้คนที่ ร่างกายสมบูรณ์เนี่ยท้องมันจะไม่ผูกแล้วเพราะมันถ่ายบ่อยไง แล้วเมื่อจะกินเยอะ โยมดูหมูสิ เขาไม่ให้ท้องผูกหรอกเนาะ เห็นไหมล่ะมันมีหมูที่ไหนเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกไม่มีหรอก อย่างน้อยๆมันก็ต้องอ้วนพีอ่ะอ้วนพีกับอ้วนตึบนี่ไม่เหมือนกันเนาะเห็นไหมล่ะสัตว์เนี่ยมันกำลังเติบโตเนี่ยมันจะถ่ายของมันเนี่ยมันไม่ แต่ขี้ของมันไม่แข็งมากแล้วก็ไม่เหลวปอดแปด คนเราก็เหมือนกัน โยมขี้แข็งอะมันจะออกไหมล่ะ โอ้ยเบ่งหน้าเขียวที <laughs> เห็นไหมเรื่องจริง ก็บอกเอาอะไรเอาแล้วพูดเรื่องขี้อีกแล้ว มันระบบขับถ่าย เราก็ต้องดูอ่ะ เหมือนหมอก็ยังเบมให้แล้วเก็บ เอาไปเลยเห็นไหม สีของอุจจาระปัสสาวะเนี่ย เห็นไหมหมอก็จะดูสีแล้วก็ไปแยก เราสังเกตเบื้องต้นของเราก่อนสิ อย่าให้มันแข็งเกินไปแล้วก็ไม่ใช่เหลวปัดแปด ท้องเสียบ่อยๆเริ่มอาการไม่ดีแล้ว แข็งเป๊กอะไม่ดีแล้วเบ่งหน้าเขียวหน้าแดงอะไม่ดีแล้ว อายุไม่ยืนหรอก หนอ เนี่ยสมัยก่อนนะมาก็เป็นอย่างเนี้ยก่อนที่ ร่างกายมันจะไม่ทรุดโทรมไม่มีแรง ไปเข้าโรงพยาบาล เป็นโน่นเป็นนี่ เพราะระบบขับถ่ายไม่ดีเดี๋ยวนี้ก็ยังมีระบบดีท็อกซ์ เนี่ยโยมตัดลำไส้ใหญ่ออกไปเป็นเม็ดอ่ะ <laughs> อายุแปดสิบเอ็ดแล้วก็ยังอยู่ได้เลย ตอนนี้ก็บอกว่าต้องดีท็อกซ์ทุกวัน ก็บอกมี host อยู่สหรัฐอเมริกาก็บอกว่าเนี่ยที่เขาไปให้คีโมมา ผลของคีโมเนี่ยมันมันเป็นอยู่จนปัจจุบันเนาะแล้วเขาก็บอก ฉายเอ็กซเรย์ ร้อยครั้งเท่ากับ ฤทธิ์ของ ซี ที สแกนครั้งเดียวเห็นไหม ซี ที สแกนครั้งเดียวเนี่ยเท่ากับเอ็กซเรย์ร้อยครั้ง รังสีของมันแล้วพอมัน ทำนานๆเข้านานๆเข้า มันระบบธาตุเหล็กมันก็ไปสะสมอยู่ในลำไส้เนาะ สิบปียี่สิบปีมันก็อยู่อย่างนั้นแหละเพราะมันเป็นธาตุหนักนี่ ต่อไปก็ต้องไปล้างไต เห็นไหม เนี่ยระดับของมันมันเป็นไปอย่างนี้นะเนี่ยเรายังแข็งแรงอ่ะ ท้องผูกมันก็ยังแข็งแรงเนาะ ถ่ายมันก็ยังแข็งแรงสุขภาพมันยังดีอยู่ นั่นหันมาดูแลมันบ้าง คอยสังเกตดูทีว่าเออแล้วถ่ายลำบากไหมกี่วันถ่าย สามวันเนี่ยมันเกินไปแล้วเนาะ เอออยู่ในช่วงวันหนึ่งสองวันสามวันถ้าถ่ายทุกวันได้ดีเลยเนาะ ถ่ายทุกวัน ถ่ายวันเว้นวันก็ยังไม่เป็นไรเนาะแล้วดูทีว่า มันถ่ายคล่องไหม เอาแล้วว่านี่ระบบ สุขภาพเนาะสุขภาพต้องมาก่อนขับถ่ายสบายก่อน โยมดูเวลาร่างกายมันป่วยอ่ะ โยมปัสสาวะออกมาเนี่ย มันจะร้อนมากเลยเนาะแสดงว่าร่างกายมันผิดปกติ เห็นไหม มาเป็นมาทั้งนั้นแหละแต่มันก็พิจารณาไงแล้วก็มาบอกโยมไง ดูแลสุขภาพก่อนโยมหัวอย่าตกดิ หัวอย่าตกโอ้โหมาพูดเรื่องสุขภาพเนี่ยโยนหัวทิ่มอยู่ ให้มันแข็งแรงหน่อยสิ เออสร้างภาพให้มันดูดีหน่อย เห็นไหม แพทเทิร์นมันจะต้องดูดีเนาะคนมันจะสนใจ ลักษณะต้องดูดีอ่ะโยมดูพระนี่เห็นไหมอ่ะนั่งตัวตรงไม่ต้องเกร็งด้วยเห็นไหม ให้ทำอะไรให้ตรงต่อเวลาเบื้องแรกอ่ะ แล้วก็บุคลิกต้องดี เห็นไหมมันจะทำอะไรแล้วมันจะเป็นแพทเทิร์นที่ดีไงเป็นแบบอย่างที่ดี เป็นตัวอย่างที่ดี โยมมาไปใช้เถอะชีวิตประจำวันนะแล้วก็เนี่ยศีลสมาธิปัญญาที่ที่มันเป็นเบื้องต้นที่ดีเนาะ ไม่ใช่รักษาศีลมันก็เด็กนอนแบบเบา มันจะได้เถอะ โยมอธิบายไม่ได้มันก็กล้าๆกลัวๆดิปัญญาไม่เกิด พอปัญญาไม่เกิดแต่มันไม่ได้ประโยชน์หรอกเนาะ มาที่เนี่ยเราไม่ได้เน้นเยอะเนาะเอาที่มันหลักๆนี่แหละพูดมันทุกวันอย่างนี้แหละ ให้โยมเอาไปใช้ได้โยมสร้างแพทเทิร์น เบื้องแรกอะ รูปแบบมันต้องดีก่อนเนาะ โอ้โหยัง โยมยังตะเงาะตะแงะอยู่เลยเหมือนเหมือนคนป่วยอะมันจะทำอะไรได้ มันไม่ได้ นั้นมันต้องดูดีอ่ะ สุขภาพต้องดีนะ เนี่ยมัน มันเริ่มเจ็บเจ็บป่วยป่วยแล้วนะแต่มันยังไม่แสดงอาการเท่านั้นแหละเนี่ยระบบขับถ่ายมันมาจากเรื่องสมุฏฐานของอาหารเลยเนาะ เห็นไหมในพุทธศาสนาก็ยังบอกเนี่ย สมุฏฐานของการป่วยอะ โรคเกิดจากจิต โรคเกิดจากกรรม โรคเกิดจากอุตุ โรคเกิดจากอาหาร อุตุหมายถึงเรื่องฤดูอ่ะอาการเปลี่ยนแปลงของอากาศอ่ะสี่อย่างนี้แหละ เห็นไหมถ้าโยม อ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเรื่องอาหารอย่างเดียวก็เรื่องใหญ่แล้วเนาะ นั้นเนี่ย พระก็ยังบอกว่าโภชเนมัตตัญยุตตา เห็นไหมล่ะโยมใช้เป็นไหมล่ะ รักษาศีลมันเด็กน้อยแม่เบาะมันก็โยมใช้เป็นเรา วิจัยไม่ได้ บวชมาแล้วเรายังไม่รู้ว่าไอ้ความหมายของคำว่าบวชมันคืออะไร บวชคือการเว้นเว้นจากสิ่งที่มันไม่ดี เห็นไหมโยมลองลองดูบ้างดิอะไรที่มันไม่ดีโยมรู้ไหมอ่ะ แล้วก็เว้นซะ หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะตรวจธรรมจักรกันเนาะเพราะวันหยุดนี่ โยมเปิดหน้าหนึ่งเลยเนาะ